สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาเล่าข่าวนะคะ ที่ว่าปราสาทตาควายนะคะ ที่ว่าไทยเรานะคะ ทหารไทยเรารู้ล้อมรั้วลวดหนามนะคะ หีบเพลงนั่นแหละ แล้วมีการไปแอบตัดนะคะ เขาบอกว่ารู้พิกัดแล้วนะคะ ว่าตรงปราสาทตาควาย ถ้าตรงปราสาทตาควายเนี่ย เราต้องมีทหารไทยของเราประจำอยู่ข้างๆ ที่ว่าห่างกันมาสามร้อยเมตรใช่ไหมคะ เขายึดตรงนั้นได้ แต่ว่าไทยเราจะไปล้อมรั้วตรงนะคะ ที่เราล้อมน่ะก็คือห่างกันสามร้อยเมตรใช่ไหมคะ ที่นะคะแม่ทัพท่านแม่ทัพพูดไว้นะว่าเราประจำอยู่ตรงนั้นห่างกันสามร้อยเมตร ถ้าเราประจำตรงนั้นอยู่แล้ว เรายังไม่ได้ถอยออกมาเนี่ย ถ้าเขมรมันเข้าไปตัดขนาดนั้นน่ะ ในเมื่อเรามีกฎอัยการศึก แต่เขาก็มีนะคะ เขาบอกข้าวหลามมาทุกคนนั่นแหละค่ะ พร้อมไอ้เขาเรียกอะไรกรรไกรตัดรั้วลวดหนามนั่นแหละค่ะเนาะ ก็เอามาตัดเอามาตัดนะคะ แล้วก็แบกกลับประเทศของตัวเอง แล้วตรงนั้นน่ะ ถ้ามันตัดเสร็จแล้ว มันเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทยเราหรือเปล่า ก็ยังไม่มีข่าวออกมาใช่ไหมคะ ถ้ามันตัดรั้วลวดหนามออกแล้วเนี่ย มันขนคนเข้ามาหรือเปล่า เราก็ยังไม่ได้รับข่าวสารตรงส่วนนี้เนาะ แต่เราได้เห็นแต่ว่าเขมรมันถ่ายคลิปตอนที่มันไปตัดรั้วลวดหนามมาหลายคนอยู่นะคะ พอตัดเสร็จก็หอบรั้วลวดหนามเอาไปไว้ฝั่งตัวเองนั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นมันก็ไม่มีให้เห็นอีกเลยว่าเขาขนคนขนทหารเข้ามานะคะ เลยรั้วลวดหนามหรือเปล่า อันนี้ก็คือละเมิดทุกอย่างแล้ว แล้วทหารไทยเราที่ประจำอยู่ตรงนั้นน่ะ เราก็ไม่ได้ไปประจำไปตลอดแนวเนาะ ไม่รู้เขาไปตัดช่วงไหนนะคะ ที่ปราสาทตาควายนะ ไม่รู้ช่วงไหนที่เขาไปแอบตัดกันน่ะ ที่จริงเนาะ มันก็น่าจะมี เขาเรียกอะไร ถ้ามันมีอะไรเหมือนที่คุณกันจอมพลังพูดนั่นแหละว่า รั้วลวดหนามเนี่ย ถ้ามันมีการตัดหรือการไปทำอะไรกับมันเนี่ย มันจะมีการแจ้งเตือนเนี่ย มันน่าจะดีเนาะ เราจะได้รู้จุดไงว่า ตรงไหนที่มีการรบกวนหรือใครไปตัดเนี่ยนะคะ มันก็จะได้รู้ เราก็จะได้ไปสกัดกั้นได้เนาะนะคะ แต่อย่างว่าแหละ เพราะเขามีเขาบอกข้าวหลามมานะ ถ้าไทยเราจะไปก็เดี๋ยวไปปะทะกัน เดี๋ยวก็มีประเด็นกันอีกแล้วเนาะ แต่ทางที่ดีเมื่อมันตัดขนาดนี้เนี่ย คือในส่วนตัวของ My Love J นะ My Love J อาจจะใจดำนะคะ คือ My Love J ถ้าไม่ชอบเนี้ย My Love J บอกเสมอ เขาเหล่านั้นจะเป็นอากาศไปจาก มายเลิฟ เจ เลย จะไม่มีตัวตนให้ มายเลิฟ เจ ได้ดูเลยนะคะ ต่อให้ยืนอยู่ตรงหน้า คนที่เราไม่ชอบเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอากาศไปเลย คือจะไม่สนใจนะคะ จะไม่ใส่ใจนะคะ เมื่อเขาทำขนาดนั้นน่ะ ไทยเราต้องตอบโต้นะ เพราะว่าคุณมาตัดรั้วลวดหนามหีบเพลงที่ประชาชนบริจาคไปให้เนี่ย เอาไปล้อมล้อมรั้ว แล้วเขมรมันขโมยไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วอะขโมยไปในที่บ้านหนองยาแก้ว บ้านหนองจานน่ะ ก็ขโมยไปทั้งที่ยังไม่ได้แกะน่ะ คือโจรมันยังไงก็คือโจรน่ะ โจรมันไว้ใจไม่ได้นะคะ มันน่าจะมีแบบไอ้ตัดปุ้มบึ้มปั๊บเลยอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยมันควรจะมีให้สัญญาณให้เรารู้ว่าตรงไหนที่มันตัดนั่นแหละค่ะ ก็จัดการให้มันเสร็จๆไปเลยเนี่ย เพราะถึงขั้นขนาดน่ะ หอบกันมาตั้งหลายคนนะมาตัดรั้วลวดหนามเนี่ย ไม่รู้จะว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ เพราะว่าข่าวนี้มันมีมันเป็นข่าวมาตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วใช่ไหมวันที่เจ็ดหรือวันที่แปดเนี่ย ที่ตัดรั้วลวดหนามนะคะ แต่ข่าวเรามามาได้เห็นกันเมื่อวานนี้ใช่ไหมเมื่อวานคือวันที่เก้าใช่ไหมคะ คลิปมันปล่อยออกมานะมันก็คงตัดตั้งแต่วันที่เจ็ดนั่นแหละค่ะ ที่เจ็ดที่แปดนั่นแหละมันมาปล่อยคลิปให้เรามาเห็นทีหลังนะนะคะ มันก็ควรจะทำอะไรที่มันเด็ดขาดเนาะขนาดโจรเข้าบ้านเนี่ย ถ้าเจ้าของบ้านอยู่เนี่ย เป่าไปเนี่ย ตุยฟรีนะคะ คือเมื่อคุณบุกรุกบ้านเขาอะเวลาเขาเป่าไปนี่ตุยฟรีนี่ เอาผิดเขาไม่ได้นะ เพราะคุณบุกรุกพื้นที่ของเขาเนี่ยฉกเช่นเดียวกันเนี่ย เราล้อมรั้วลวดหนามไว้เนี่ย ถ้าเขมรมันเข้ามาถึงกระทั่งตัดรั้วลวดหนามหรือกำแพงของเราเนี่ย ถ้าเป่าไปเนี่ย มันก็ตุยเราก็ไม่ผิดนะคะ เพราะมาทำลายข้าวของของเราอะนี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ไทยเราควรจะเด็ดขาดเนี่ย ไม่ใช่ อ่ะ มันตัดไปแล้วปล่อยมันไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย โอ้นะคะ เอามาเสริมใหม่ เดี๋ยวมันก็มาตัดใหม่ นอกจากว่าเราจะมีวิธีป้องกันน่ะนะคะ พอตัดปุ๊บนะตุยทันทีประมาณนั้นน่ะ มันถึงจะไม่กล้าตัด มันถึงจะไม่กล้ามาเอารั้วลวดหนามของเราอ่ะ มันต้องมีอะไรทำให้เราเห็นว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย มันปลอดภัยสำหรับประเทศไทยเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาไปก็มาตัด เอาไปก็มัน มันต้องเด็ดขาดนะคะ ถ้าไทยเราไม่ยอมเด็ดขาด พอเขาตัดไปก็ปล่อยให้ตัดไป พอเขาตัดไปตรงนู้นก็ปล่อยให้ตัดไป ตัดไปแล้วก็ไปเสริมใหม่ แต่ไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้นะคะ เราก็เป็นห่วงเจ้าหน้าที่ของเรานั่นแหละ ถ้ามันตัดไปขนาดนั้น แล้วเผื่อมันเอาไอ้ทุ่นน้อยหนาเข้ามาวางในพื้นที่ของเราอีกล่ะ และเจ้าหน้าที่เราลงไปตรงนั้นน่ะ ทำไงทีนี้จะเอาของไปวางรั้วลวดหนามใหม่เนี่ย เผื่อไปเหยียบทุ่นน้อยหนามันอีกน่ะ ทำไงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ประจำอยู่ทุกจุดอยู่แล้วใช่ไหมคะ คือไม่ได้ประจำตลอดแนวนะว่างั้นเถอะ มันก็เลยทำให้เขมรมันแอบมาแล้วก็มาตัดรั้ว ที่จริงมันเป็นตอนกลางวันด้วยนะ มันตัดนะ มันไม่ใช่ตอนกลางคืนนะคะ ทุกคน ก็ถึงอยากนั่นแหละเนาะ อยากให้มันมีอะไรที่ว่า พอเริ่มตัดปุ๊บ มันมีเสียงนะคะ เราจะได้รู้ทันทีไง เนี่ยมันควรจะเป็นแบบนี้มากกว่าเนาะ ตามตะเข็บชายแดนเราที่กั้นรั้วลวดหนามหีบเพลงไว้นั่นนะคะ นี่แหละ ก็ถึงอยากให้ว่า ตรงไหนที่เป็นผืนแผ่นดินไทยเราเนี่ย ที่จริงมันเสร็จมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้าแล้ว เพราะมันมีหลักเขตชัดเจนน่ะ ตั้งเจ็ดสิบกว่าหลักเขตน่ะ มันก็ควรจะปัก หรือสร้างกำแพงตลอดแนวเขตแดนนั่นแหละค่ะ ที่มันมีเสาหลักเขตแดนน่ะ พอขึงไปปุ๊บเจอกันปั๊บเนี่ย เพราะปกเดี๋ยวนี้มันมีเรดาร์ใช่ไหมคะ ที่สามารถส่องว่าตะเข็บชายแดนจากเสานี้ไปเสานี้ จากเสานี้ไปเสาโน้น เส้นมันตรงกันตรงเนี่ย ไอแผนที่ของไทยเราเนี่ย มันก็ควรจะสร้างกำแพงได้เลย มันติดไอ้ตรง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ นี่แหละ ที่ไปยอมรับไอ้หนึ่งต่อสองแสนเขาเนี่ย ทั้งๆที่ประเทศไทยไม่มีแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเข้าไปเลยเนี่ย มีแต่แผนที่เขมรหนึ่งต่อสองแสนเข้าไปอยู่ใน เอ็ม โอ ยู สี่สาม เนี่ยนะคะ จะยกเลิกไปเลย ก็ผลักภาระไปให้ประชาชนซะงั้นนะคะ แล้วบางคนก็ออกมา เออ ยกเลิกไม่ได้ เดี๋ยวมีปัญหา อะไรก็ไม่รู้ปวดหัวไปหมดเกี่ยวกับพวก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ น่ะ พอวันเซ็นไม่เห็นถามประชาชน พอวันจะยกเลิกดันไปเอาภาระให้ประชาชนซะงั้น ทั้งๆที่มันมีหลักฐานชัดเจนน่ะ ว่าเราเสียเปรียบยังไง มันมีหลักฐาน มันมีอะไรให้อ่านหมดอะว่าเราเสียเปรียบยังไง แต่ก็พร้อมที่จะกอด เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ กันอยู่นะ ไม่เลยไม่รู้หรอกกฎหมาย แต่ถ้าเราแคร์แต่ประเทศอื่น ดินแดนเราก็เสียไปเรื่อยๆ ดินแดนตัวเองก็เสียไปเรื่อยๆ เพราะแคร์แต่ชาติอื่นเขา กลัวแต่ว่าชาติอื่นเขาจะมาว่าตัวเอง กลัวแต่ว่าชาติอื่นเขาจะบอยคอตตัวเองว่างั้นเถอะนะ แต่ดูชาติอื่นเขาที่น่ะ เห็นไหม ตอนนี้เป็นไงอ่ะ โอ้อีลุงตุงนางไปหมดนะ ไอ้ที่บอก ไอ้เราดีเราดี แต่ข้างหลังแอบส่ง แอบส่งอ่ะ นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครรู้ เขารู้กันหมดแหละ แต่เขาไม่พูดกันแค่นั้นแหละ ปากบอกว่า อ่ะดีกันคุยกันนะ เราชอบสันติ แต่ข้างหลังแอบส่งกันอยู่นะ นะ ถ้าเรากลัวแต่อย่างนั้น เราก็จะเสียดินแดนไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่านักการเมืองนี่แหละ ที่ไม่ชัดเจนอธิปไตยของตัวเอง ทั้งๆที่มีหลักเขตแดน ตั้งเจ็ดสิบสี่หลัก ต่อให้บอกว่าหายไปหนึ่งหลักเนี่ย ที่เหลือมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขตแดนของตัวเองอยู่ตรงไหน เพราะมันมีประวัติศาสตร์บอก มันมีภาพถ่ายบอกว่าเขตแดนของตัวเองอยู่ตรงไหนนะคะ มันก็ควรยึดเขตแดนตรงนั้นแหละ และไอ้จากจากอุบลมาช่องสงำเนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้วสันปันน้ำ เขมรมันไม่ควรมาอยู่บนเขานะคะ ไม่ควรขึ้นมาอยู่ตะงอยเขาตรงไหนก็แล้วแต่ เพราะเขมรมันอยู่ข้างล่างน่ะ มันก็ควรจะอยู่ข้างล่าง ไม่ใช่ปีนขึ้นมาแล้วมาปักหลักตรงนะคะ หน้าผา แล้วทหารไม่ยอมทำอะไรหรือเปล่า มันจึงอยู่ได้ตลอดนะ ถ้าเรามั่นใจว่านี่อธิปไตยเราเนี่ยนะคะ จากสันปันน้ำมาตั้งแต่อดีตเนี่ย มันก็ควรไม่มีทหารเขมรประจำตรงนั้นแหละค่ะเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ว่ากันประมาณนั้นแหละค่ะ เป็นกำลังใจให้ทหารนั่นแหละค่ะ คืออยากให้ปกป้องบ้านเมืองของเรา อธิปไตยของเรานะคะ รู้ว่ามันเหนื่อย มันลำบากนะคะ ที่จะอยู่หน้าชายแดน แต่อย่างเราไม่ได้ไปประจำตรงนั้น จะพูดยังไงก็ได้ แต่การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติเป็นมันก็เสี่ยงเนาะนะคะ เป็นทหารอยู่แนวหน้านี้มันเสี่ยงมากๆ ก็เป็นกำลังใจให้ดูแลตัวเองแล้วก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่าน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ